ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ใน channel ของลาบหมูสตูดิโอนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี <coughs> เนื้อหานะครับดีๆนะครับ มาฝากนะครับ เคยประสบปัญหากันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ครั้งที่แล้วนู้นนะครับ ผมได้มีการเคยรีวิวในส่วนของ เบราว์เซอร์ Android อีก เวอร์ชันหนึ่งอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่เข้าถึงคนตาบอดเราก็คือแอป kiwi Browser นะครับ ก็ผลปรากฏว่าใช้ดีอยู่นะครับ ใช้ดีพอสมควรเลยแหละนะครับ เข้าถึงเราอย่างมากมาย แต่ในกรณีนะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ <coughs> เว็บไซต์นะครับ บางเว็บไซต์ที่เราเข้าไปอ่านบทความนะครับ ใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้า kiwi Browser เนี่ย บล็อกเนื้อหาเราไว้นะครับ ซึ่ง เราจะไม่สามารถอ่านบทความ อะไรได้นะครับ ซึ่งวิธีแก้ <coughs> สำหรับของผมนะครับ ก็ตามมาดูกันนะครับ ก็เข้าไปใน kiwi Browser นะครับผม
หน้าจอหลัก Facebook
มันจะมีแอปบางแอปนะครับที่ เว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ย ถูกเบราว์เซอร์ในส่วนของ kiwi Browser นะครับ บล็อกเนื้อหานะครับบล็อกเนื้อหาไว้นะครับ มันจะบอกว่าหน้าเว็บนี้อะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับ
ปิด Facebook ปิด Line ปิด ปิด share screen ปิดหมด ปิด UV ปิด kiwi Browser
นี่ครับเจอ kiwi Browser แล้วก็ให้เราเคาะเข้ามานะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับผมมีการเข้าเว็บหนึ่งไว้แล้วที่ผม ประสบปัญหานะครับ หรือว่าของใครเข้าเว็บไซต์ อันไหนเนื้อหา อันไหนแล้วมีปัญหาแบบผมก็เข้ามาได้แบบนี้เลยนะครับ ผมมีการเตรียมเนื้อหาไว้แล้วนะครับ เว็บไซต์ที่ผมเข้าไปแล้วมันโดนบล็อกเนื้อหาจากปกติ เคยอ่านเนื้อหาได้ก็อ่านไม่ได้นะครับ เนี่ยมาดูกันนะครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มข้อผิดพลาดเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว จุลภาคมุมมองเว็บ
เนี่ยนะครับพอเราเข้ามาสู่เว็บไซต์ที่เราเคยค้นหาหรือว่าคุ้นเคยแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> มันบอกว่า ข้อผิดพลาดนะครับ
ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว จุลภาค
ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับ ลองเลื่อนไปอีกนะครับ
การเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัว
นะครับ การเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัวนะครับ
ผู้โจมตีอาจพยายามขโมยข้อมูลจาก www.klangseang.com
นี่ครับ เขาก็จะบอกว่าผู้โจมตี นะครับ อาจขโมยข้อมูลนะครับ ผ่านเว็บไซต์ที่คุณกำลังเข้าอยู่ก็เป็นได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร คำสั่งบางอย่างนะครับของ Android หรือว่า เว็บไซต์นั้นๆถูกบล็อกเนื้อหานะครับ โดย อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ ก็ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ
ตัวอย่างเช่น รหัสผ่าน ข้อความ หรือบัตรเครดิต
นะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ย คุณอาจจะโดนบล็อกเนื้อหาหรือ ผู้ใช้นะครับ บางส่วนอาจจะขโมยข้อมูลของคุณ กับเว็บไซต์นี้นะครับ ผมใช้ในส่วนของคลังสยอง .com นะครับ เขาก็จะบอกเป็นเว็บไซต์นี้นี้ไปนะครับ แล้วก็ เช่นเขาก็จะบอกอีกว่า บัตรเครดิตอะไรต่างๆ รวมถึงรหัสผ่านนะครับ ที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ อยู่ดีๆมันก็ถูกบล็อกแบบนี้ไปเองนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ
ดูข้อมูลเพิ่มเติม จุลภาคลิง
ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ยุบแล้ว เน็ตเอเซิร์ชออโทรที่อินเนอร์ลิปุ่ม
ไปเรื่อยๆนะครับ
เปิดการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว จุลภาคลิง
เปิดการ
เปิดการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว จุลภาคลิง
ปกป้องที่ปรับปรุงแล้วนะครับ
เพื่อให้โครมรักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุด เพื่อให้โครมรักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุด
นี่ครับ มันจะมีในส่วนของโครมนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ คล้ายๆกับว่า <coughs> เขามีการปกปิด เบราว์เซอร์ที่เขาไม่คุ้นเคยนะครับ ที่เราใช้นั่นแหละนะครับ คือเหมือนเบราว์เซอร์เรานี่เป็นเบราว์เซอร์แปลกว่างั้นเถอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมัน เป็นเรื่องของการปกป้องระบบ Android เรานี่แหละนะครับ
กำลังชักเพื่อกลับสู่ความปลอดภัย จุลภาคปุ่ม
กลับสู่ความปลอดภัยไม่ใช่นะครับ
ยุบแล้วขั้นสูงปุ่ม
ขั้นสูง ให้เรา ปัดไปหา คำว่าขั้นสูงนะครับ มันจะอยู่เมนูสุดท้ายเลยนะครับผม
ยุบแล้วขั้นสูงปุ่ม
เนี่ยนะครับ ยุบแล้วขั้นสูงนะครับ เราก็เคาะเข้ามาในขั้นสูงนะครับ
ขยายแล้ว
นะครับ เปิดให้มันขยายแบบนี้นะครับ เปิดให้มันขยายแบบนี้นะ แล้วเราก็ปัดมานะครับ
เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็น www.klangseang.com
เขาก็จะบอกว่า เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ
เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็น www.klangseang.com
เขาก็จะบอกว่าเว็บ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ กับ เว็บไซต์ที่คุณกำลังเข้าถึงเนี่ยนะครับ อย่างของผมใช้คลังสยองเขาก็จะบอกอะไรเงี้ยนะครับคลังสยอง .com อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ตัดไปอีกนะครับ
เพราะระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ของคุณไม่เชื่อถือใบรับรองความปลอดภัย โดยอาจเกิดจากการกำหนดค่าผิดหรือผู้บุกรุกที่ขัดขวางการเชื่อมต่อของคุณ
เขาก็จะบอกว่าเพราะระบบปฏิบัติการนะครับ Android นะครับของคุณไม่เชื่อถือใบรับรองนะครับ
กำลังชัด เพราะระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ของคุณไม่เชื่อถือใบรับรองความปลอดภัย โดยอาจเกิดจากการกำหนดค่าผิดหรือผู้บุกรุกที่ขัดขวางการเชื่อมต่อของคุณ
มันก็อาจจะเกิดจากผู้บุกรุก เห็นไหมล่ะครับมีการขโมยฮาร์ดแวร์มีการขโมยข้อมูลกันเกิดขึ้นก็เพราะแบบนี้แหละนะครับ หรือไม่ก็เกิดจาก ระบบปฏิบัติการของเรานะครับบางรุ่นนะครับมันไม่เชื่อถือ ใบรับรองหรือว่าเว็บไซต์เบราว์เซอร์ที่แปลกๆนะครับ คือตามปกติแล้วโทรศัพท์เราเนี่ย มันจะใช้ Chrome เป็นหลักนะครับผมนะ ทีนี้พอเราเอาเบราว์เซอร์อื่นๆมันใช้สักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีปัญหานะครับผม โอเค มันเป็นกฎของเขานะครับ
ไปยัง www.klangseang.com ไม่ปลอดภัย จุลภาคลิง
ไปยัง เว็บไซต์นะครับ ของคุณที่คุณเลือกนั่นแหละนะครับของผมก็ใช้เว็บนี้นะครับ ผมก็จะเคาะเข้ามาตรงคำว่าไปยัง เว็บไซต์นี้ไม่ปลอดภัยนะครับ เคาะเข้ามาเลยเคาะเข้ามาเลยอย่าไปรอ
ไม่มีป้ายกำกับ
เนี่ยอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับมัน ไม่สามารถ แก้ไขปัญหาได้นะครับอย่าง ถาวรนะครับ คุณต้องเข้าเว็บไซต์อันนี้นะครับ คุณต้องเข้าเว็บของคุณที่คุณคุ้นเคยนะครับ ถ้าคุณประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ให้แก้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือมันไม่สามารถแก้ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราจะสามารถดูเนื้อหาได้นะครับ ให้เราทำแบบนี้ กับทุกๆเว็บไซต์ที่เราใช้ในส่วนของ kiwi Browser นะครับ ทำเหมือนกันกับที่ผมพาทำนี่แหละนะครับเพราะมันไม่สามารถแก้ได้อย่างถาวรเนาะ โอเค
คลังสยอง จุลภาคลิงอาร์สคลังเซออน2,000คลังสยอง
เห็นไหมครับ มันเริ่มดูเนื้อหาได้แล้วเห็นไหมมันเริ่มดูเนื้อหาได้แล้ว
บ้านเช่าหลอนย่านปทุมธานีเรื่องเล่าเขย่าขวัญ จุลภาคลิง
เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมจะลอง แตะเนื้อหาดูในส่วนของ คลังสยองนะครับบ้านเช่าเนี่ยนะครับผมก็ลองเคาะเข้ามา
ไม่มีป้ายกำกับ
อย่างนี้นะครับ
การเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัว
เห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับที่ผมพาเข้ามาเลยใช่ไหมครับเนี่ย คุณอาจจะดู พอคุณทำแบบนี้แล้วนะครับ คุณอาจจะดูในส่วนของ เนื้อเรื่องเนื้อความได้นะครับ แต่พอเราเคาะเข้ามาจะอ่านบทความในเรื่องนั้นๆก็เป็นอีกแล้วนะครับ ก็ต้องแก้แบบเดิมอีกนะครับผมทำเหมือนกันแบบเดิมทุกอย่างนะครับ ผมก็ ยังงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผม แต่ก็ลองใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับลองใช้อันนี้ไปก่อนนะครับใครมี วิธีการดีๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันได้นะครับรวมถึงผมด้วยนะครับ ผมก็จะมาแก้ในส่วนที่ผมทำในส่วนที่ผมทำได้ในส่วนที่ผมทำแล้วผม สามารถดูเนื้อหาได้นะครับผม
ผู้โจมตีอาจพยายามขโมยข้อมูลจาก www.klangsiang.com
เนี่ยเหมือนกันกับที่ผมพาเข้ามาแรกๆเลย
ตัวอย่างเช่นรักดูข้อมูลเพิ่มเติมจุนยุบแล้วเน็ตเอเซิร์ชเปิดการปกป้องที่ปรับปรุงแล้วจุลภาคลิงเพื่อให้โครมรักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุด
เนี่ยนะครับมันเหมือน Google Chrome เรามันจะมีการปิดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะ
กลับสู่ความปลอดภัย ยุบแล้วขั้นสูงปุ่ม
ให้เราเข้ามาในขั้นสูงเหมือนเดิมนะครับ
ขยายแล้ว
เปิดให้มันขยายแบบนี้นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่
เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่สามารถ www.klangsiang.com
เนี่ย
เพราะระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ของคุณไม่เชื่อถือใบรับรองความปลอดภัย โดยอาจเกิดจากการกำหนดค่าผิดหรือผู้บุกรุกที่ขัดขวางการเชื่อมต่อของคุณ
ก็ทำเหมือนกันกับที่ผมพาทำนะครับอย่างอันแรกๆที่ผมพาทำนั่นแหละนะครับ
ไปยัง www.klangsiang.com ไม่ปลอดภัย
แล้วก็ไปยังเว็บไซต์นี้นะครับเนี่ย
ไม่มีป้ายกำกับ
นะครับ
แสดงมุมมองอย่างง่ายมีตัวเลือกอยู่ทางด้านล่างของหน้าจอ
เห็นไหมครับมันสามารถดูเนื้อหาได้แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็กดแสดงมุมมองอย่างง่ายไปนะครับ แบบนี้
บ้านเช่าหลอนย่านปทุมปุ่ม
เนี่ย เห็นไหมครับ เรามาดูเนื้อหากันดี
ปิดแท็บปุ่ม แชร์ปุ่ม
แป๊บนะครับ
ตามดีสปิเลอร์มาทีเรียลสปินเนอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
บ้านเช่าหลอนย่านปทุมธานีเรื่องละปุ่ม
ให้เราแสดงมุมมองอย่างง่ายขึ้นมานะครับ
ปิดแท็บปุ่ม ดาปิดอยู่ ดามดีสปิเลอร์มาทีเรียลสปินเนอร์
มันรวนนะครับผม จะเห็นได้ว่าบางทีเราแสดง มุมมองอย่างง่ายลงไปเนี่ยบางทีมันเหมือนกับมัน error นะครับ
เรื่องเล่าจากทางบ้าน จุลภาค
นะครับ
วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 จุลภาคลิงก์ 19:28 นาที
หรือถ้าเราไม่แสดงมุมมองอย่างง่ายเราก็ใช้การเลื่อนอ่านแบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็จะมีเนื้อหาเหมือนกันนะ
ต้นเดือนมกราคมเมื่อ 8 ปีก่อนแอดมินเพจคลังต้นเดือนมกราคมเมื่อ 8 ปีก่อน เรามีเหตุให้ต้องย้ายบ้านกระทันหัน เนื่องจากบ้านเก่าที่เป็นบ้านเช่าเจ้าของบ้านขายได้
เนี่ยนะครับ
เจ้าของใหม่ที่ซื้อจะรีบปรับปรุงและเข้าอยู่เลย ทำให้เรามีเวลาหาบ้านใหม่ไม่กี่วัน
นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะเจอเนื้อหาทั้งหมด ที่เขามีการซ่อนไว้นะครับ
ปุ่ม
ลองกดแสดงมุมมองอย่างง่ายอีกทีหนึ่งนะครับ
ด้วยข้อจำเราวิ่งเกือบทั้งจังหวัดจนมาเจอบ้าน
ได้แล้วนะครับ
ด้วยข้อจำกัด
เนี่ย
ต้นเดือนมกราคม ต้นเดือนมกราคมเมื่อ 8 ปีก่อน เรามีเหตุให้ต้องย้ายบ้านด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาทำให้เรากับเราวิ่งเกือบทั้งจังหวัดจนมาเจอบ้านหลังหนึ่งในอำเภอหนองเสือจังหวัด
เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถดูเนื้อหาทั้งหมดที่เขามีการซ่อนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับตรงนี้ผมก็ไม่อยากจะไปพาดพิงว่า อะไรหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าเรา ก็แก้ไปตามมีตามเกิดก็แล้วกันนะครับ มันอาจจะโดนโจมตีทางประเทศอื่นก็เป็นได้นะ ผมก็ไม่มีเนื้อหาอะไรพอนะครับ
อินเทอร์เน็ต
ก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เว็บไซต์ที่ถูกปิดกั้นนะครับ บทความต่างๆนะครับ มันยังมีอีกหลายเว็บไซต์เหมือนกันนะครับที่ว่าเราโดนลักษณะนี้นะครับ มันอาจจะเกิดจาก ระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยมันไม่รองรับก็เป็นได้นะครับใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่ง หรือไม่ก็ Google Chrome มันอาจจะ รักษาความปลอดภัยไว้ก็เป็นได้นะครับโอเคนะครับหากคลิปนี้โดนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
แผนการแจ้งเตือน
ผมก็
ครามี่เครื่องมือ หยุด
ขอจบ การทำคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ